เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Off Channel นะครับ วันนี้คุณผู้ชมอยู่ผมกับรายการ Off นะผมสำหรับแฟนๆ เลโก้นินจาโกที่ไม่เคยยอมแพ้ใครนะครับ โดยวันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปตัวสปอยเลโก้นินจาโกมังกรผงาดตอนที่ 9 กัน หลังจากที่รีสปอยตอน 8 ไปมาถึงตอน 9 แล้ว แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตอน 10 สุดท้ายแล้วนะครับ ก็เราจะได้รับชมกันแล้วก็อาทิตย์หน้าเราจะได้แบบว่าดูซีซั่น2กันสำหรับมังกรผงาดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางมังกรผงาดเนี่ยเขาก็ได้ปล่อย ไอตัว ตอนซีรีส์11 12 13 4 15 มาแบบว่านะ คือแบบว่าเป็นการสปอยออกมาแล้วก็พี่ก็ได้ดูแล้วนะครับ เพราะว่า คือแบบว่าพี่ยอมดูสปอยนะ เพราะว่าพี่แบบว่าอยากดู ก่อนที่เราจะไปสปอยเลโก้นินจาโกมังกรผงาดเดี๋ยวผมขอชี้แจงอะไรเล็กน้อยสักหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่าตอนนี้เสียงไมโครโฟนพี่เป็นอะไร เพราะว่าเนื่องจากว่าพี่ไปเปลี่ยนหูฟังเก่านะครับ ก็เลยแบบว่าเสียงนี้มันแบบไม่ค่อยจะคุณภาพดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวนะ เพราะว่าเสียงมันต่ำมาก แล้วก็ไอตัวเปอร์เซ็นต์เสียงเนี่ยมันต่ำมากเลยอะก็คือว่ามันเล็กมากเลยอะก็เลยแบบ จะเอาไงดีอะก็เลยแบบทำแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าเนื่องจากว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าหูฟังอันเก่า Logitech พี่เนี่ยมันเสียไปแล้วอะก็เลยว่ามันพังแล้วอะก็เลยแบบอ่ะงั้นก็ใช้แบบนี้ไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดผ่านไปตอน 10ปุ๊บเนี่ยพี่ก็จะปล่อยให้เร็วที่สุดนะครับเท่าที่ทำได้เลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงตอนที่ 11 12 13 4 15 ถึง 20 เนี่ยพี่จะรีบสปอยให้เร็วเพราะว่าเนื่องจากว่าอาทิตย์เดือนนี้เนี่ยเป็นวันปิดเทอมแล้วนะครับ เพราะว่าที่จะรีบทำเลยนะครับผม แล้วก็คลิปนี้ที่พี่อ่านเนี่ยก็คือเป็นเวลามา 10:30อ่ะก็คือแบบว่าคือนอกบ้านผมอ่ะมีการทำหลังคานะครับก็คือเป็นข้างบ้านนะครับก็คือว่าเป็นบ้านคนละหลังนะครับ แต่ผมอ่ะไม่สามารถไปรบกวนเขาได้นะครับ เพราะว่าซึ่งคือแบบมันอาจจะรบกวนว่า ตอนนั้นพี่แบบคือค่อนข้างหลอนมากเลยว่ามีใครมาทุบประตูพี่แล้วก็แบบว่าเรียกประตูก็ผมก็แบบว่าสงสัยเลยว่าผมแล้วก็โคตรอันตรายมากเลยว่า
เอ้ยเอ้ยแล้วคุณมาทำอะไรที่นี่แล้วแบบว่าโคตรรำคาญเลยอะเงียบๆหน่อยได้ไหม
อะไรประมาณนั้นน่ะ อันนี้พี่ก็ไม่สามารถไปด่าเขาได้นะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาบ้านคนละหลังแล้วก็เดี๋ยวอาจจะเป็นดราม่าด้วยนะครับ เพราะว่าพี่เดี๋ยวอาจจะโดนแจ้งตำรวจก็ได้ มาเพื่อเป็นการเสียเวลางั้นเราไปสปอยเลโก้นินจาโกมังกรผงาดตอนที่ 9 กัน ในขณะเดียวกันเนี่ยที่อารีกับโซล่าเนี่ยกำลังตามหาไรยูและทางด้านของตัว ไคกับนีย่าเนี่ยมาเจอสถานที่อย่างตัวของอารามและก็เมคาเนี่ยได้เชื่อมต่อกันแต่ขณะนั้นเองเนี่ยเขาต้องมาพบอะไรบางอย่างหนึ่งทางด้านของลอยกับไวไฟเออร์เนี่ยก็ต้องต้ากับเจ้าตัวโฟแท็กแต่ก็หมดความสิ้นหวังและเขาเนี่ยจะสามารถต่อสู้กับพวกเหล่าโฟแท็กและรอทั้งอารีกับโซล่าเนี่ยมาเอาเจ้าตัวไลยูกลับไปแล้วก็จะสามารถทำลายโฟแท็กได้หรือเปล่าโปรดติดตามได้ในเลโก้นินจาโกมังกรผงาดตอนที่ 9 กันคำเตือนคลิปนี้มีการ spoil เรื่องเลโก้นินจาโกมังกรผงาดสำหรับผู้ชมท่านไหนเนี่ยที่ยังไม่เคยดูอะไรกรุณาปิดคลิปนี้ออกไปนะครับสำหรับผู้ชมเนี่ยที่ไม่อยากดู spoil แต่สำหรับผู้ชมที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เนี่ยก็เข้ามาดูกันได้นะครับและก่อนไปรับชมคลิปครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยเมื่อคลิปใหม่เป็นกำลังใจของคลิปแบบด้วยต่อไปด้วยครับ และก็อย่างนึงครับผู้ชมเราใกล้จะถึง 1,000 Subscribe นะครับเราอย่าลืมนะครับก็กดติดตามเยอะๆนะครับเพราะว่าเราจะได้แบบว่ามีคนดูเยอะๆด้วยนะครับ งั้นถ้าผู้ชมพร้อมแล้วงั้นเราไปรับชมกันเลยนะครับ ย้อนกลับไปในอดีตตัวของลอยและอาจารย์วูเมื่อหลายปีก่อนอาจารย์วูนั้นก็ฝึกฝนให้กับตัวลอยเนี่ยในการฝึกฝนให้เขาเนี่ยทำลายลูกตุ้มที่แกว่งอยู่ตัวของอาจารย์วูเนี่ยก็ต้องฝึกฝนให้ลอยเนี่ยตั้งสมาธิและจดจ่อสมาธิให้เขาเอาไว้ลอยนั้นใช้สมาธิโดยการจดจ่อไว้ข้างหน้าและเขาเนี่ยก็พยายามแล้วแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยทำให้ตัวลอยเนี่ยจึงหมดหวังเพราะว่ามีแต่เสียงฟ้าร้องมีแต่เสียงอะไรก็ตามเนี่ยทั้งฝนเนี่ยไม่สามารถใช้สมาธิอะไรได้เลยนอกจากตัวลอยเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้บทเรียนของวันนี้ของตัวของลอยเนี่ยอาจารย์วูนั้นก็ได้อธิบายให้กับตัวของลอยว่าการจะยิงเป้าให้แบบว่าง่ายดายมากก็คือโดยเขาเนี่ยก็ต้องนึกสภาพที่แบบว่าที่ตัวเองคิดเพราะในชีวิตข้างหน้าของพวกเราเนี่ยก็ต้องเจอความวุ่นวายก็เหมือนกับพายุโหมกระหน่ำเพราะเป้าหมายก็คือทางออกนั่นเองเมื่อใดที่ต้องไร้ความสงบเราต้องหาความสงบเท่านั้นภายในตัวเองหาความสงบนิ่งในใจและหาความสมดุลและความวุ่นวายของภายนอกนั้นจะหายไปลอยนั้นจึงได้ตั้งสมาธิโดยการใช้ความสงบและเขาเนี่ยจึงจดจ่อเป้าข้างหน้าลอยนั้นก็ได้จดจ่อในเป้าข้างหน้าและเขาเนี่ยสามารถทำลายสิ่งกีดขวางลูกตุ้มได้สำเร็จและเขาเนี่ยก็สามารถฝึกฝนได้สำเร็จ เลโก้นินจาโกมังกรผงาดตอนที่ 9 กับชื่อตอนความสงบจากภายใน และสงครามระหว่างมังกรและโฟแท็กก็ได้เริ่มต้นขึ้นลอยกับไวไฟเออร์นั้นก็ได้ทำการซื้อเวลาให้กับตัวของอารีและโซลาเพื่อที่จะให้พวกเขาเนี่ยไปตามหาตัวของไรยูทางด้านของอารีกับโซลากับมังกรโซลาเนี่ยตามหาไรยูแต่ก็เขาเนี่ยหาไม่เจอแต่ตัวของโซลานั้นก็บอกกับตัวของมังกรโซลาว่าให้เขาเนี่ยหยุดก่อนแต่ตัวของอารีเนี่ยกลับสงสัยเลยว่าเดี๋ยวนะมังกรของโซลาเนี่ยชื่อเดียวกับเธอแล้วมันเป็นไปยังไงเพราะว่าชื่อเนี่ยทำไมมันคล้ายกันน่ะแต่ตัวของโซลานั้นก็อธิบายยากเลยจึงทำให้เขาเนี่ยจึงขอเก็บความลับไว้แต่ตัวโซลาเนี่ยก็สงสัยว่าทำไมอารีเนี่ยเขาพลัดหลงกับตัวไรยูได้อย่างไรล่ะแต่โซลาเนี่ยอธิบายว่าเจ้าเนี่ยไม่ได้พลัดหลงกับพวกชมรมนักเรียนดีเด่นหรือไงเนี่ยทำให้ตัวอารีนะถึงนึกขึ้นมาได้เลยก็คือกองกำลังวัยรุ่นพิทักษ์อิมพีเรียมเพราะว่า เขาเนี่ยจึงสงสัยมากเลยว่าถ้าหากว่าไรยูเนี่ยไปเจอมาเนี่ยแล้วถ้าเกิดโดนจับได้ล่ะจะเป็นอย่างไรล่ะต้องไปสู่รักษาความปลอดภัยแล้วอารินกับโซลานะจึงไปที่ศูนย์รักษาความปลอดภัยของอิมพีเรียมและพวกเขาเนี่ยก็ต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งแต่ขณะนั้นเองเนี่ยตัวของโซลาเนี่ยจึงบอกกับมังกรโซลาว่าให้ตัวของมังกรโซลาเนี่ยไปปกป้องและช่วยเหลือกับตัวลอยเพราะว่าเขาเนี่ยต้องการขอความช่วยเหลือทางด้านยามนั้นกำลังดูสถานการณ์ของสงครามระหว่างมังกรและโฟร์แทร็กแต่ขณะนั้นเองเนี่ยยามนั้นสึกสงสัยมากเลยว่าถ้าเกิดเขาเนี่ยโดนข่วนหรือว่าสงครามเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงน่ากลัวมากทำให้ยามเนี่ยเขาเนี่ยจะต้องดูแลสถานที่นี้เพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องรักษาความปลอดภัยให้ได้ขณะที่ยามนั้นกำลังหันหลังกลับไปและเขาเนี่ยจึงไม่รู้ตัวว่าอารินกับโซลาเนี่ยได้แอบเข้าไปอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่ออารินกับโซลานั้นมาถึงที่ศูนย์รักษาความปลอดภัยไปที่เรียบร้อยแล้วและพวกเขานั้นก็สามารถเข้ามาได้แบบว่าอย่างสำเร็จและไม่ให้ยามเนี่ยจับได้เพราะว่ายามนั้นน่ะได้นอนหลับแบบไม่รู้ตัวว่ากวนอู้งานนั่นเองเมื่ออารินกับโซลานั้นมาถึงที่ศูนย์รักษาความปลอดภัยมาได้สำเร็จและพวกเขานั้นก็ตามหารายชื่อเหล่ามังกรแต่เขาเนี่ยกำลังตามหาอยู่ว่ารูปภาพของไรยูเนี่ยอยู่ไหนและเขาเนี่ยไม่สามารถหาเจอได้เพราะว่ามีแต่มังกรล่าสุดที่เขาเนี่ยจับมาได้แต่อารินกับโซลาเนี่ยจึงไม่รู้ตัวว่าเจ้าเพอร์ซิวอลนั้นก็ได้จับเจ้าตัวไรยูมาได้และเขานั้นจะส่งไปที่วังของเบียทริกซ์และเขานั้นจะส่งไปให้กับท่านเบียทริกซ์นั่นเองแต่ขณะนั้นเองเนี่ยตัวยามของเจ้าอิมพีเรียเนี่ยกำลังยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเจ้ามังกรเพราะว่ามังกรเนี่ยมันกำลังโจมตีเจ้าประตูใหญ่ได้แต่ตัวของเพอร์ซิวอลเนี่ยจึงบอกกับตัวของยามนะว่าเขาเนี่ยสามารถจับมังกรได้แต่พวกยามเนี่ยก็ไม่ได้สนใจกับตัวของเพอร์ซิวอลแต่ทำให้ตัวของเพอร์ซิวอลเนี่ยรู้สึกว่าไม่มีใครมองเลยเมื่อเพอร์ซิวอลนั้นมาถึงในจักรพรรดิดีๆอย่างเบียทริกและเขาเนี่ยรู้สึกว่าผิดหวังเลยว่าไม่มีใครชื่นชมว่าเขาเนี่ยจับมังกรมาได้แต่ทันนั้นเองเนี่ยเป็นเวลาเดียวกับที่ตัวของเจ้าเบียทริกนั้นก็ได้เจอกับตัวของเด็กน้อยอย่างเพอร์ซิวอลและเขานั้นจึงเห็นว่าตัวเพอร์ซิวอลเนี่ยสามารถจับมังกรมาได้และตัวของเบียทริกนั้นรู้สึกเห็นเลยนะว่าตัวเด็กคนนี้เนี่ยสามารถจับเจ้าตัวมังกรตัวจิ๋วมาได้เบียทริกนั้นก็ได้เรียกถามหาตัวของลาสให้ลาสเนี่ยมาที่วังของเจ้าจักรพรรดิดีๆอย่างเบียทริกและเขาเนี่ยจึงมีอะไรแบบว่ามาของดีเขาให้และลาสนั้นก็ได้กลับไปที่วังของจักรพรรดิดีๆอย่างเบียทริกนั่นเองและภาพนั้นก็ตัดไปทางฝั่งของไคและนีย่ากับไคนั้นจึงสงสัยมากเลยว่าทำไมทั้งไคกับนีย่าเนี่ยถึงมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงล่ะเพราะนีย่าเนี่ยต้องอยู่ที่อาณาจักรของเมคาแต่ตัวของไคเนี่ยต้องอยู่ที่สำนักอย่างอาราสวิสึแต่กลายว่าอาราสวิสึกับอาณาจักรเมคาเนี่ยก็ได้เชื่อมต่อกันแต่กลายว่าตัวของไคกับนีย่าเนี่ยเขาเนี่ยก็กำลังตามหาเสียงประหลาดๆเหมือนกับว่าเป็นผีวิญญาณที่แบบว่าเรียกทั้งไคกับตัวของนีย่าทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ตามมาพร้อมกันไคกับนีย่านะจึงมาเจอสัญลักษณ์แปลกประหลาดก็คือเป็นสัญลักษณ์ของตะวันมังกรนั่นเองขณะนั้นเองเนี่ยตัวของไคกับนีย่าเนี่ยก่อนที่เขากำลังจะเจอแต่กลายว่าเขาเนี่ยได้ยินเสียงอะไรบางอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องผีนั่นเองผีนั้นมันก็ได้เรียกกลับว่าเป็นแบบเสียงแบบซิบแบบ อย่างนี้ทำให้ตัวไคกับนีย่านั้นจึงจำเสียงมันได้เลยว่านั่นคือเสียงมันนั่นแหละที่แบบว่ามันร้องกระซิบอย่างนี้แต่ขณะนั้นเองเนี่ยตัวของผีวิญญาณเนี่ยก็ได้ดูดลงไปในตัวของเครื่องบางอย่างหนึ่งทำให้ตัวไคกับนีย่าเนี่ยรู้สึกสงสัยมากเลยว่าไอ้เครื่องนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่และภาพนั้นก็ตัดไปทางฝั่งของสงครามระหว่างตัวของมังกรและโฟแท็กทางด้านของไวไฟเออร์และลอยเนี่ยกำลังต่อสู้กับเจ้าตัวโฟแท็กและเขานั้นพยายามจะซื้อเวลาให้กับตัวของอารินกับโซลาแต่ขณะนั้นเองเนี่ยตัวลอยเนี่ยก็ได้ติดต่อไปทางของอารินกับโซลาว่าเราอยากฟังข่าวดีและข่าวร้ายแหละแต่ตัวของอารินน่ะก็บอกเลยนะว่ามันแย่สุดเลยก็คือข่าวร้ายแหละทางด้านของโซลานั้นพยายามจะแฮ็กเจ้าตัวกล้องวงจรปิดเพื่อตามหากวาดตามหาตัวของไรยูเขานั้นไม่สามารถตามหาตัวไรยูได้แต่ตัวของลอยเนี่ยก็ได้อธิบายกับตัวของโซลาว่าถ้าเกิดหาไรยูไม่ได้เนี่ยแต่ตัวของลอยเนี่ยจึงได้บอกกับตัวโซลาว่าเธอต้องใช้พลังที่แท้จริงของเธอแล้วตัวโซลาเนี่ยก็ได้อธิบายกับตัวลอยว่าความจริงแล้วเนี่ยเขาเนี่ยไม่เคยใช้พลังเลยแล้วก็มันก็แค่เป็นแค่ศักยภาพแต่เขาเนี่ยก็ได้บอกเป็นตั้งร้อยร้อยล้านครั้งแล้วแต่ขณะนั้นเองเนี่ยตัวของอารีนะจึงเห็นอะไรบางอย่างหนึ่งให้ตัวของโซลาเนี่ยย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งอารีและโซลานั้นจึงเห็นแล้วว่าไลยูเนี่ยอยู่ที่ไหนและเขานั้นก็ได้พบว่าเพอร์ซิวอลนั้นก็ได้จับเจ้าตัวไลยูมาได้สำเร็จและนี่คือข่าวดีข่าวร้ายคือตัวของไลยูเนี่ยอยู่ที่วังของจักรพรรดิดีอย่างเบียทริกซ์นั่นทำให้ตัวของลอยเนี่ยจึงรู้สึกเห็นเลยว่านั่นคืออาณาจักรของเบียทริกซ์ที่แบบว่าอันตรายที่สุดเลยให้จักรพรรดิดีอย่างเบียทริกซ์เนี่ยจึงชื่นชมให้กับตัวของเพอร์ซิวอลมากเลยว่าเขาเนี่ยสามารถจับมังกรมาให้และเขาเนี่ยส่งมาให้กับตัวของเจ้าเบียทริกซ์นั่นเองแต่เบียทริกซ์เนี่ยถึงกับบอกตัวของลาเลยว่าทำไมเนี่ยมันไม่ค่อยจับมังกรแบบว่ามาง่ายๆขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยลาเนี่ยก็ได้อธิบายว่าความจริงแล้วเนี่ยก่อนที่พวกเขาจะจับมาได้เนี่ยเพราะว่าเป็นฝีมือพวกเหล่านินจาทำให้เขาเนี่ยรู้สึกแย่ลงขนาดนั้นเองและจักรพรรดิดีอย่างเบียทริกซ์เนี่ยก็ได้บอกกับตัวของลาว่าให้เขาเนี่ยไปพาตัวของดรลาโลให้เขาเนี่ยมาสู่พลังแต่ตัวของลาเนี่ยถึงกับบอกเลยนะครับว่าท่านเนี่ยจะทำไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดสู่พลังไปแต่การว่าตัวของเบียทริกซ์เนี่ยถึงกับโมโหกับตัวของลาเลยนะครับว่าความนี้เนี่ยเขาก็ได้อธิบายว่า
ฉันคือจักรพรรดินีเบียทริกซ์เวสปาเซียนโอรัส ผู้ปกครองสูงสุดแห่งอิมพีเรียม ผู้พิทักษ์เส้นทางที่แท้จริง
ทำให้ตัวลานั้นจึงต้องเชื่อฟังคำสั่งของจักรพรรดิดีอย่างเบียทริกซ์และเขาเนี่ยจึงต้องไปตามตัวของดรลาโลนั่นเองและภาพนั้นก็ตัดไปทางฝั่งของไคกับนีย่าในอารามใต้ดินในขณะนั้นเองเนี่ยตัวของไคกับนีย่าเนี่ยกำลังสงสัยว่าแคปซูลนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่และมันมีผีอยู่ในนั้นด้วยแต่ขณะนั้นเองเนี่ยตัวพวกเขาเนี่ยจึงสงสัยเลยว่าไอ้เครื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดมันทำอะไรที่ไม่ดีขึ้นมาล่ะแต่ขณะนั้นเองเนี่ยตัวไคกับนีย่าเนี่ยเหมือนกับว่าได้ยินเสียงอะไรบางอย่างหนึ่งก็คือเสียงอาจารย์วูพูดออกมาว่ามันต้องพังงาดนั่นเองไคกับนีย่านั้นจึงได้ยินเสียงเหมือนกับอาจารย์วูที่เขาพูดออกมาแต่กลายว่าตัวพวกเขาเนี่ยก็ต้องมาค้นหาดูว่าไอ้ตัวแคปซูลเนี่ยมันอาจจะมีกลลวงได้ทำให้ตัวของนีย่าเนี่ยก็ต้องพิสูจน์ว่ามันต้องมีอะไรด้วยแล้วก็ขณะนั้นเองเนี่ยตัวของนีย่าเนี่ยก็ได้ต่อสายและเพื่อที่จะให้เครื่องเนี่ยมันทำงานขึ้นมานั่นเองตามภาพไปทางฝั่งของอารินกับโซลาโซลากับอารินนั้นพยายามจะไปที่อาณาจักรของวังของเบียทริกนั่นเองในขณะนั้นเองเนี่ยยามทั้งสองคนนั้นก็ได้ทำการเฝ้าไม่ให้ใครเนี่ยเข้ามาที่อาณาจักรอย่างเบียทริกนั่นเองโซลานั้นจะได้บอกกับตัวของอารินว่าให้เขาเนี่ยจึงใช้วิชาหนึ่งคือตัวที่ลอยเนี่ยก็ได้สอนว่าให้เขาเนี่ยใช้วิชาย่องเบานั่นเองแต่ขณะนั้นเองเนี่ยตัวของยามเนี่ยก็ได้ทำการ หันกลับไป และก็ได้โอกาสหนึ่งทำให้ตัวของอารินกับโซล่าเนี่ยก็ได้ย่องเบาๆ โดยที่ไม่ให้ตัวยาวเนี่ยจับได้ แต่นั่นทำให้ตัวของอารินเนี่ยดันสะดุดล้มเข้าให้ทำให้ตัวของยาวเนี่ยดันจับได้เลยว่าตัวของอารินเนี่ยมาบุกที่จักรพรรดิดีๆอย่างเบซิกและก็วังของเขาโซล่าเนี่ยก็ได้ทำการยอมที่จะต่อสู้กับเจ้าตัวยาวนั่นเอง แต่กลายว่ายาวเนี่ยก็ไม่ได้สนใจกับตัวของโซล่าแต่กลายว่าดันไปสนใจกับตัวของอารินทำให้พวกยาวเนี่ยจึงสงสัยมากเลยว่าทำไมตัวของอารินเนี่ยเขาเนี่ยล้มแรงน่าดูเลยเนี่ยแต่ทำไมถึงสะดุดล้มได้ง่ายขนาดนั้นน่ะเพราะว่าพื้นเนี่ยมันเรียบจะตายไปเนี่ยแต่ตัวของโซล่าเนี่ยก็ได้ทำการแบบว่าเป็นแกล้งว่าตัวของอารินเนี่ยเขาโดนพวกใจร้ายเนี่ยพูดเข้ามาแล้วก็เขาเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็โมโหมากทำให้เขาเนี่ยสะดุดล้มเลยนะและทำให้ตัวของยาวเนี่ยถึงกับสงสัยว่าพวกใจร้ายที่ไหนล่ะเขาอยู่ที่ไหน แต่ตัวของอารินนะก็ได้บอกพฤติกรรมกับพวกเจ้าใจร้ายเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยได้พูดจาว่าไม่ไพเราะแล้วก็ทำการเหยียดเชื้อชาติกับพวกอิมพีเรียลทำให้ตัวยาวเนี่ยรู้สึกโมโหมากเลยและเขาเนี่ยจึงไปตามกับพวกใจร้าย แต่ตัวของยาวเนี่ยก็ได้บอกเลยนะว่าเขาเนี่ยจะชดใช้กับเจ้าตัวใจร้ายนั่นเองทำให้ตัวโซลานั้นสงสัยมากเลยว่าทำไมอารีเนี่ยถึงกับว่าเนียนมากเลยอ่ะโคตรเนียนเลยโอ้โหโคตรบ้าตายเลยเมื่ออารีกับโซลานั้นมาถึงที่วังของจักรพรรดิดีๆอย่างเบียทริกซ์นั่นเองแต่เขาเนี่ยก็ไม่สามารถทำลายประตูได้ประตูเนี่ยค่อนข้างแน่นหนาและไม่สามารถทำลายได้ แต่เขาเนี่ยจึงมีวิธีหนึ่งก็คือลองไปทางประตูที่แบบว่าค่อนข้างโหว่ก็คือตรงหน้าต่างนั่นเองและพวกอารีกับโซลาเนี่ยก็มาถึงที่หน้าต่างและสามารถเข้ามาได้สำเร็จ เมื่ออารีกับโซลานั้นมาถึงที่วังของจักรพรรดิดีอย่างเบทริกได้สำเร็จ และเขานั้นก็ได้เจอกับตัวของเจ้าไลยูไลยูนั้นก็ได้ขังอยู่ที่ตัวในสนามพลังนั่นเอง อารีและโซลานั้นพยายามที่จะไปช่วยเจ้าตัวไลยูโดยการใช้สลิงเนี่ยโดยการลงไปว่าช้าๆ แต่ขณะนั้นเองเนี่ยเป็นทางฝั่งของเจ้าตัวด็อกเตอร์ลาโลกับจอห์นดาน่านั้นก็มาถึงที่วังของจักรพรรดิดีอย่างเบทริกมาได้ แต่ตัวของอารีกับโซลานั้นจึงไม่รู้ตัวว่ามีคนกำลังมาแล้ว แต่ตัวของอารีกับโซลาเนี่ยต้องรีบขึ้นไป และห้ามส่งเสียงดังเด็ดขาด และแล้วด็อกเตอร์ลาโลนั้นก็มาถึงที่วังของจักรพรรดิดีอย่างเบทริกแล้ว และขณะนั้นเองเนี่ยตัวของดรลาโลนั้นก็ได้เห็นตัวอย่างที่เขาเนี่ยสามารถทดลองได้ แต่ขณะนั้นเองเนี่ยตัวของจักรพรรดิดีอย่างเบทริกและก็ลาสนั้นก็ได้มาถึงที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเขานั้นก็ได้บอกว่าเป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างดีที่สุดเลย แต่ตัวโซลานั้นกำลังจะตกลงไป แต่กลายว่าตัวของอารีเนี่ยดันจับเอาไว้ได้แบบว่าทันเลย แต่กลายว่าตัวลาสเนี่ยถึงกับว่าได้ยินเสียงอะไรบางอย่างหนึ่งแบบว่าอยู่ข้างบนทำให้ตัวของโซลานั้นทำเหงื่อตกลงไปทำให้ตัวน้ำเหงื่อเนี่ยกำลังจะตกลงไปในสู่ตัวของลาสแต่ทำให้ลาสเนี่ยจึงไม่รู้ตัวว่าเขาเนี่ยไม่โดนตัวน้ำเหงื่อของตัวของโซลาทำให้ตัวโซลาเนี่ยปลอดภัยปานไปแบบว่าเส้นยาแดงผ่าแปดดรลาโลและจอร์ดาน่านั้นก็ได้ทำการต่อสายโดยการที่สูบพลังโดยเอาเจ้าตัวพลังของไลยูออกมา และเขาเนี่ยก็เริ่มที่จะทดลองที่จะเอาพลังของไลยูออกมาให้ได้ แต่ภาพนั้นก็ตัดไปทางฝั่งของไวไฟเออร์และลอยกำลังต่อสู้ในสงครามของโฟแท็กและมังกรนั่นเอง ตัวลอยนั้นพยายามจะติดต่อตัวของอารินกับโซลาแต่ขณะนั้นเองเนี่ยตัวลอยเนี่ยดันโดน missile ของเจ้าตัวเจ้าโฟแท็กนั่นเองทำให้เขานั้นหูอื้อสงครามในครั้งนี้มังกรนั้นจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้กับเจ้าตัวโฟแท็กทำให้ลอยนั้นรู้สึกหมดหวังมาก แต่ขณะนั้นเองเนี่ยตัวของอารินเนี่ยก็ได้ติดต่อมาหาตัวของลอย ตัวของอารินก็ได้อธิบายว่าได้เจอกับเจ้าตัวไรยูและเขานั้นก็ไม่ได้เจอแค่คนเดียว แต่เขานั้นก็ได้เจอกับเจ้าอาณาจักรอย่างจักรพรรดิดีๆอย่างเบียทริกซ์และก็ ลาสก็ยังอยู่และเขานั้นก็จะหาวิธีที่จะสามารถเอาชนะและก็มีหวังไหมล่ะทำให้ลอยนั้นรู้สึกหมดหวังโดยการต่อสู้กันระหว่างเจ้าตัวมังกรและเจ้าตัวโฟร์แท็กและเขาเนี่ยไม่มีความหวังแล้ว แต่ขณะนั้นเองเนี่ยตัวลอยเนี่ยก็ได้เห็นภาพจินตนาการของอาจารย์บูที่เขาเนี่ยก็ได้สอนบทเรียนเอาไว้ก็คือว่าเพราะในชีวิตเนี่ยเราก็ต้องเจอความยากลำบากและเราก็ต้องผ่านอุปสรรคมันได้ เพราะชีวิตนั้นก็ต้องเจอกับพายุที่โหมกระหน่ำเมื่อใดที่ภายนอกไร้ซึ่งความสงบเพราะต้องหาความสงบจากภายใน และลอยนั้นก็ได้ใช้สมาธิในการค้นหาความสงบสุขในภายในตัวเอง และลอยนั้นก็ได้คิดขึ้นมาออกในที่เรียบร้อยแล้วลอยนั้นก็ได้อธิบายกับตัวของอารินกับโซล่าว่าเขาเนี่ยจะดึงเจ้าตัวเบียทริกซ์และก็ลาสเนี่ยมาที่วังของเจ้าจักรพรรดินั่นเอง ตัวลอยนั้นคือคิดอะไรดีๆออกก็คือโดยเขาเนี่ยบอกกับตัวของไวไฟเออร์ว่าเขาเนี่ยให้มังกรทุกตัวเนี่ยหันหลังกลับไป แต่ตัวของไวไฟเออร์เนี่ยก็บอกเลยนะว่าเราเนี่ยไม่ให้มังกรเนี่ยหันหลังกลับไปเด็ดขาด แต่ตัวของลอยเนี่ยก็ได้บอกว่าเราไม่ได้หันหลังแต่กลายว่าเราเนี่ยจะโจมตีวังของเจ้าจักรพรรดิดีๆอย่างเบียทริกซ์นั่นเองทำให้ตัวของไวไฟเออร์นั้นรู้สึกดีใจมากเลยว่าตัวของลอยเนี่ยก็ได้พูดอะไรที่แบบว่าดีๆหน่อยแล้วล่ะทำให้ตัวของไวไฟเออร์เนี่ยจึงเรียกเหล่ามังกรทั้งหลายเนี่ยให้มังกรทุกตัวเนี่ยมารวมตัวกันและหันหลังกลับไป และไปโจมตีวังอาณาจักรอย่างเบียทริกซ์นั่นเอง
พวกมันจะไปไหน แล้วไปทางนั้นทำไม
ฉันเป็นนักจิตวิทยามังกรหรือยังไง ใครสน ตามพวกมันไป
และในขณะนั้นเองเนี่ยตัวของไรยูนั้นกำลังจะโดนสูบพลังงาน และขณะนั้นเองเนี่ยตัวของไรยูเนี่ยก็ได้โชคดีเข้าให้ตัวของมังกรเนี่ยก็ได้ทำการโจมตีวังของเบียทริกนั่นเองทำให้ตัวเบียทริกนั้นรู้สึกโกรธมากเลยว่าทำไมเจ้าตัวมังกรเนี่ยมาโจมตีวังซึ่งหน้าได้ยังไงล่ะทำให้เจ้าตัวเบียทริกกับลาเนี่ยถึงกับว่าต้องรีบออกไปข้างนอกเลยอารินกับโซลานั้นจึงได้โอกาสดีๆที่เขาเนี่ยจะสามารถช่วยไรยูมาได้เหล่ามังกรทั้งหลายเนี่ยก็ได้โจมตีวังของเบียทริกนั่นเองแต่ขณะนั้นเองเนี่ยตัวของลาเนี่ยถึงกับมาเตือนเลยนะว่าฉันน่ะมีของสะสมอยู่ในนั้นน่ะก็คือตุ๊กตาแสนสวยยูนิคอร์นต้องอยู่ในนั้นน่ะ
อะไร ยูนิคอร์นมีเขาตรงกลางหน้าเลย สายโหดเลยนะ อย่าแซวนะ
และแล้วจักรพรรดิดีๆอย่างเบียทริกเนี่ยก็ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเขาเนี่ยถึงกลับมาเตือนเลยว่ากล้าดียังไงที่แบบว่ามาทำลายวังซึ่งหน้าได้ยังไงล่ะและลอยเนี่ยถึงกับตอบกลับไปอีกครั้งหนึ่งว่าและกล้าดียังไงที่แบบว่ามาจับมังกรแล้วก็มาสูบพลังงานและใช้มาเป็นไฟฟ้าและทำเป็นเหมือนกับว่าไม่มีชีวิตนั่นเองและแล้วการต่อสู้อีกครั้งหนึ่งก็เริ่มต้นขึ้นระหว่างดังกรกับเจ้าตัวโฟร์แทร็กและแล้วต่อสู้กันแบบดุเดือดมากตัดภาพทางฝั่งของไคและนีย่าไคนะพยายามจะเตะเจ้าตัวแคปซูลแต่กลายว่าตัวนีย่าเนี่ยก็ได้บอกให้พอเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรล่ะนีย่านะจึงสั่งให้ไคเนี่ยใช้เจ้าตัวไฟเนี่ยโดยการที่แบบว่าต่อเจ้าตัว3ท่อนี้เนี่ยโดยการที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรก็ได้และใช้แค่พลังไฟได้และแล้วอุปกรณ์นั้นก็ได้ต่อมาได้สำเร็จแล้วและนีย่านั้นก็ได้ทำการกดรีเวอร์โดยการที่เขานั้นก็ได้รู้ว่ากลไกของผีอาจารย์วูจะเป็นอย่างไรบ้างแต่มันก็กลายเป็นว่าเครื่องมันก็ไม่ได้ทำงานอะไรเลยนั่นทำให้ไคนั้นรู้สึกโมโหว่าดันมาเสียเวลากับเรื่องแบบนี้ทำให้เขานั้นก็ได้เตะในตัวของเครื่องแคปซูลทำให้เครื่องแคปซูลนั้นดันทำงานเท่าให้แล้วเจ้าเครื่องแคปซูลนั้นกำลังจะแตกลงไปและทำการมันจะระเบิดขึ้นมาให้ทำให้ตัวไคเนี่ยกับดีย่าเนี่ยรู้สึกผิดเลยนะว่าเขาเนี่ยทำอะไรลงไปแต่ขณะนั้นเองเนี่ยเครื่องนั้นก็ได้เปิดออกมาและมีใครบางคนอยู่ในนั้นและแท้ที่จริงแล้วเขาก็คือเซนนั่นเอง
เซน
สหายฉันอยู่ไหน ครั้งสุดท้ายที่จำได้เราบินเข้าพายุโหมกระหน่ำ
เพราะต้นเหตุนั้นมาจากการประสานไหวนั่นเอง เพราะว่าตัวเซนน่ะเขาก็อยู่มาตั้งหลายต่อหลายปีที่นี่มาตั้งแต่ในถ้ำของในอารามของในเมคานั่นเอง แต่จู่ๆก็มีสัญญาณเตือนภัยแจ้งออกมา เพราะมันก็คือสัญญาณของความช่วยเหลือจากหารสองนั่นเอง เพราะมันก็คือสัญญาณเตือนภัยก็คือเพื่อนๆที่ต้องขอความช่วยเหลือกัน เพราะสถานที่นี้มันเชื่อมต่อกับอาณาจักรของอิมพีเรียมและวังของเมคาและอาราสปิจิสึและพวกเขานั้นก็ต้องขอความช่วยเหลือโดยการที่เขานั้นก็ต้องขึ้นไปโดยแผ่นดินไหวและแล้วแผ่นดินไหวของในอาณาจักรของอิมพีเรียมนั้นก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งทำให้ตัวของดรลาโลนั้นกับสงสัยเลยว่านั้นมันเกิดอะไรขึ้นตั้งหลายต่อหลายครั้งมาก เพราะว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยจะทำงานได้อย่างไรล่ะ อาริกับโซลานั้นพยายามที่จะย่องเบาๆโดยที่ไม่ให้ตัวดรลาโลและจอห์นดาน่านั้นได้ยิน และทำให้ตัวของไอยูเนี่ยก็ได้เห็นนะว่าตัวของอาริกับโซลาเนี่ยมาช่วยเอาไว้ได้ทัน แต่ก็สายไปแล้วจอห์นดาน่ากับดรลาโลนั้นจึงรู้ตัวแล้วว่าตัวของอาริกับโซลานั้นแอบย่องเบาๆโดยที่เขานั้นมีผู้บุกรุกทำให้แบบว่าปี๊ดกรี๊ดแตกและจอร์ดาน่านั้นเขาก็รอโอกาสเวลานี้มานานแสนนานเลย เพราะว่าเขานั้นก็ได้ทำการจะกำจัดกับตัวคู่อริที่แท้จริงของเขาก็คือแอนนานั่นเองนั่นทำให้ตัวของโซลานั้นรู้สึกสงสัยมากเลยว่าคู่อริก็คือใครนั่นหรอนั่นทำให้จอร์ดาน่ารู้สึกโกรธมากเลยว่าเขาเนี่ยจำตัวของแอนนาไม่ได้เลยนะอารีนั้นก็ได้โอกาสหนึ่งก็คือเขานั้นก็ได้ทำการติดต่อไปทางลอยนั่นทำให้จอร์ดาน่ารู้สึกรู้เลยแล้วว่ามีคนที่แบบว่าใช้วิทยุสื่อสารโดยกับว่าระยะไกลมากเลยจอร์ดาน่านั้นได้ทำการทำลายเจ้าตัววิทยุสื่อสารทั้งหมด2อย่างลอยนั้นพยายามติดต่ออารีกับโซลาแต่ก็ไม่สามารถติดต่ออะไรได้เลย และจากการต่อสู้นั้นการเพิ่มขึ้นของการสั่นสะเทือนของในอารามและทางของเมคาและอาณาจักรของอีพีเรียนั้นก็ได้เกิดขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง และจู่ๆก็มีเมืองบางอย่างหนึ่งที่อยู่ใต้ดินก็โผล่ขึ้นมานั่นทำให้ผู้คนพวกเขานั้นก็ต้องสงสัยเลยว่าเมืองใต้ดินนั้นโผล่มาได้อย่างไร ในการต่อสู้นั้นก็ต้องยุติลง เพราะว่ามีบ้านหลังหนึ่งนั้นที่โผล่ออกมาจากใต้ดินนั่นทำให้ทุกคนนั้นจึงสงสัยมากเลย แม้แต่ลอย แม้แต่ทั้งไวไฟเออร์แรปตันลูกสมุนของแรปตันลาสและเบียทิกส์ทำให้เหล่ามังกรทั้งหลายเนี่ยก็ต้องยุติการต่อสู้กันนั่นทำให้ตัวของไวไฟเออร์นั้นก็กับสงสัยเลยว่าบ้านพิลึกนี้คืออะไรล่ะ เพราะว่ามันก็ต้องแย่กว่านี้มากขึ้นอีกครั้งหนึ่งอ่ะ และแล้วประตูนั้นก็ได้เปิดขึ้นมา และแล้วพวกนินจาอย่างไคเซนและนิยานั้นก็ได้มาถึงแล้ว และพวกเขานั้นก็ได้พูดประโยคคำหนึ่งก็คือ
นินจาไม่เคยยอมแพ้
และแล้วไคและเซนนิยาก็ได้มาถึงที่อาราสปิสึมาต่อสู้พร้อมกับไคอารินและโซลาและไวไฟเออร์พวกเขานั้นจะสามารถหยุดยั้งจับเจ้าตัวโฟแท็กได้หรือเปล่า และเขานั้นจะสามารถพาเหล่ามังกรกลับไปได้อย่างสงบสุขได้หรือไม่ โปรดติดตามได้ในเลโก้นินจาโกมังกรผงาดในตอนที่ 10 ตอนสุดท้าย ก่อนจบซีซั่น1เรื่องราวนี้ก็ได้จบลงไป เข้าสู่ช่วงคลิปบ่นมีอะไรบ้างครับ โอ้ยไม่ไหว โอ้ โอ้ขอยืนหน่อยนะคุณผู้ชม เพราะว่าคือแบบพี่นั่งเก้าอี้แบบ <laughs> ไม่ใช่เก้าอี้ของ gaming นะ ตอนนี้เป็นเก้าอี้แบบธรรมดาธรรมดานะครับคุณผู้ชม คือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเวลาพี่อธิบาย spoil เนี่ย คือมันต้องบอกก่อนเลยว่า พี่อาจจะพูดว่าพูดอะไรที่แบบว่าอาจจะผิดพลาดหรืออะไรก็ตามเนี่ย ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือต้องบอกก่อนเลยว่า แบบ โอ้ย คือเอาจริงนะ หูฟังพี่เนี่ย คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่ามันจะมีเสียงที่แบบว่ามันต่ำแล้วก็อย่างนี้แหละ แล้วก็ต้องแบบว่าเพิ่มเสียงไปอ่ะ มันต้องเพิ่มเสียงไปด้วย เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวนี้น่ะมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ มันก็ต้องเพิ่มเสียงอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าคือมันเสียงดี แต่ปัญหาคือมันต้องเพิ่ม ไอตัวเสียงอ่ะแรงๆเข้าไปนะครับ คือตอนนี้พี่ spoil ก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะลงคลิปนะครับ ไม่รู้ว่าจะลงคลิปทันหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวพี่เอาเครื่องไอคอมไปด้วยนะครับ เพราะว่าพี่จะได้ไปทำงานด้วยนะครับ คือแบบพี่ต้องไปแก้เกี่ยวกับเรื่อง Photoshop ด้วย เพราะว่าเนื่องจากว่าปกคลิปที่พี่จะทำเนี่ย ก็คือว่ามันมีปัญหาคือมันหมดอายุไปแล้วอ่ะ ก็คือแบบมันไม่รู้เลยว่าเขาไม่ได้ทำมาหรอวะเนี่ย คืออยากจะถามเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ครับเราก็มาถึงตอนที่ 9 แล้วครับ แล้วก็ตอนที่ 10 เนี่ยเราใกล้จะจบกันแล้วนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าตอนที่ 10 เนี่ยคือต้องบอกก่อนเลยว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยก็คือจะเป็นอาทิตย์ที่พี่ต้องเคลียร์การบ้านเคลียร์มหาลัยต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวที่จะขึ้นปีภาคเรียนที่ 2 แล้วก็ปี 2 แล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยพี่จะขึ้นปี 3 แล้ว แล้วก็ไปฝึกงาน แล้วก็พี่อาจจะไม่ได้กลับมาทำ YouTube นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าพี่ก็ต้องทำงานหาเงินต่างๆด้วยนะคุณผู้ชม เพราะว่าพี่ต้องทำอะไรหลายอย่างด้วยนะครับ คือต้องบอกก่อนเลยครับว่าตอนที่พี่ spoil เนี่ยคือแบบมันต้องมีคลิปที่แบบว่าผิดพลาดมากเลยนะคุณผู้ชมก็ถ้าเกิดผมพูดอะไรแบบว่าผิดพลาดหรือว่าอ่านว่าแอออะไรสักอย่างเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าพี่ก็เริ่มจะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว พอหน่อยเธอขอร้องไม่ไหวแล้ว โอ้ยตายแล้วครับ เฮ้ยขอหายใจแป๊บหนึ่งครับ คือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าช่วงนี้พี่ก็เดือนนี้พี่ก็นั่งออกกำลังกายแล้วก็เล่นเกม Call of Duty ด้วยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าพี่ก็ต้องทำหน้าที่หลายอย่างด้วยนะครับ แล้วก็จัดห้องต่างๆ แล้วก็มีแบบว่าทำงานบ้าน แล้วก็ทำ YouTube แล้วก็แคปอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ทำให้แบบว่าคุณผู้ชมเนี่ยมานั่งดูกันว่า 1,000 Subscribe นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเราก็ตอนนี้ก็ ประมาณ 700 นะครับ เพราะว่าเราใกล้จะถึง 1,000 แล้วนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะ 1,000 เมื่อไหร่นะครับ ต้องรอติดตามนะครับ เพราะว่าคือแบบอยากให้ทุกคนกดเยอะๆนะครับ เพราะว่าพี่จะได้แบบว่าสร้างรายได้เลยนะครับ ในช่วงอาทิตย์ถัดไปเนี่ยที่พี่จะไปเนี่ยก็มีอาทิตย์หน้าก็จะมีงานคอร์สมา แล้วก็อาทิตย์ถัดไปก็จะเป็นงาน Thailand Game Show 2023 นะครับ ซึ่งงาน Thailand Game Show 2023 เนี่ยเราจะได้เจอกับศิลปินอย่างตัวของ 4EVE แล้วก็ Three Man Down ก็คือแบบผมก็อยากเจอนะครับ เพราะว่าคือแบบโอ้โหตื่นเต้นเลยว่าเราจะได้ไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าพี่ก็ต้องเตรียมของไปเยอะมากนะครับ คือแบบว่าพี่ยังไม่ได้เป็นแขกรับเชิญนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าพี่ก็ต้องทำอะไรที่แบบว่าให้มันแบบว่าดังนะครับ แล้วก็ลงเพจด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยพี่ก็ต้องมานั่งละอัพเพจต่างๆนะครับ เพราะว่าเพจพี่เนี่ยมันไม่ค่อยจะได้ลงอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพี่ต้องรีบมานั่งลงด้วยนะครับ ไม่งั้นเพจพี่จะบิดนะครับผม โอเคครับผม ถ้าเกิดใครมีอะไรข้อสงสัยหรือความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก็นั่งไล่อ่านทุกคนนะครับ แล้วก็ให้ใจทุกคนนะครับ และขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามผม ถ้าเกิดผมพูดผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดแบบเอออาหรือว่าพูดแบบว่าแล้วก็ทิ้งท้ายไปอะไรก็ตามเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าในตอนที่ 9 เนี่ยคือแบบว่าค่อนข้างแบบว่า มันแบบละเอียดมากแล้วก็รู้สึกว่าลุ้นเลยนะครับ แล้วก็ตอนที่ 10 เนี่ยเราก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ แล้วก็จบซีซั่น1ปุ๊บเราก็ไปซีซั่น2ก็คือในวันที่ 12 นะครับ เดี๋ยวพี่จะรีบทำนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันที่ 5 นะครับ ตอนนี้พี่อัดไปเมื่อคือวันที่ 5 เสร็จแล้ว แล้วก็ถ้าวันพฤหัสมาเมื่อไหร่เนี่ยพี่ก็ต้องรีบทำให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าภาคไทยมาแล้วนะครับ เดี๋ยวภาคไทยก็จะมาแล้ว แล้วก็พี่ต้องแคปภาพให้เร็วก่อน แล้วก็ก่อนที่เลโก้นินจาโกตอนที่ 6 ไอตอนที่ 13 ไอตอนที่ 11 เนี่ยเขาจะมานะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 20 ตอนนะครับ เพราะว่าจะมาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ ต้องรอติดตามผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งด้วย เพื่อคลิปใหม่เป็นกำลังใจให้ผมคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารผู้คุยที่ Facebook Fanpage Off Channel ผมก็สามารถติดตามได้ผมก็ Off Channel เนี่ยก็สามารถติดตามนะครับ ก็จะลงเพจต่างๆนะครับ ลงข้อมูลแล้วก็ลงวิดีโอทุกอย่างหมดเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับใครแบบว่าอยากดู เลโก้ นินจาโก ภาคไทยในมังกรผงาดเนี่ยก็สามารถดูได้ที่ Netflix นะครับ ในภาคไทยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปสนับสนุนของแท้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสนับสนุนของแท้กันเยอะนะครับ ก็ ต่อไปผมก็สำหรับใครแบบว่าอยากดู เลโก้ นินจาโก ในซีซั่น 11 จนถึงภาค 16 เนี่ยก็สามารถดูได้ที่ Facebook อย่างวรเมธสุมินะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ให้ทุกผู้ชมมาอ่านก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผม เจอกันใหม่ผมคลิปหน้าครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรโปรดติดตามผมสักคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Jump up, kick back, whip around and spin. And then we jump back, do it again. Ninja, ninja, come on, come on, we gonna do it again. We just jump up, kick back, whip around and spin. And then